เด็กชายชาวบราซิลวัย 9 ขวบรอดชีวิตหลังจากถูกท่อระบายน้ำดูดเข้าไป ไปชมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ
Na zona rural de Coronel Barros, a 410 quilômetros de Porto Alegre.
นี่คือภาพที่ถูกบันทึกไว้ โดยครอบครัวหนึ่งใน ประเทศบราซิลนะครับ
Por causa das chuvas, um córrego transbordou e alagou
ในภาพจะเผยให้เห็นสมาชิกครอบครัวที่ประกอบไปด้วยผู้ใหญ่
duas
4 คน แล้วก็เด็กชายวัย 9 ขวบอีก 1 คนครับ
tentava retirar a vegetação que estava
นี่แหละครับกำลังช่วยกัน กำจัดขยะที่อุดตันในท่อระบาย
por ele. De repente, um menino é sugado pelas águas.
น้ำกลางถนน เป็นเหตุให้ เกิด
O tio dele
จมน้ำบริเวณในน้ำท่วมดังกล่าวนะครับ
para baixo e uma tia que gravava.
ซึ่งระหว่างที่ทั้ง 5 คนกำลังทะลวงท่อระบายน้ำอยู่นั้นอยู่ๆครับเด็กชายวัย 9 ขวบก็ถูกท่อดูดลงไปใต้น้ำทันที
Veja a mesma
ก่อนที่ชายอีกคนจะโดนดูดตามไปด้วยท่ามกลางความตกใจต่อผู้เห็นเหตุการณ์อย่างมากนะครับ
O menino
แต่ที่สุดทุกคนก็โล่งใจครับเนื่องจากทั้งสองถูก ดูดไปโผล่อีกยังด้านหนึ่งของท่อระบายน้ำ
fica a 6 metros de distância. Na gravação, Felipe Vander,
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
comemora
จากภาพจะเห็นได้ว่าเด็กชายวัย 9 ขวบหัวเราะอย่างสนุกสนานนะครับ
saiu ileso com a situação.
ต่างจากสีหน้าของผู้ใหญ่คนอื่นๆที่รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งสองคนบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
Apesar do
คลิปวิดีโอนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์นะครับและกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในบราซิลครับ